สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เครือข่ายคอมพิวเตอร์ เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลนะคะ วันนี้คุณครูได้นำคลิปวิดีโอจากสสวท มาให้เด็กๆชม เพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ในวันสงกรานต์เพื่อนๆแต่ละคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรกันไหมครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ใช่แล้วนะครับ ก้อยกำลังนั่งทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆนะ ก้อยกำลังขยี้ตาอยู่นั่นเอง เพราะอะไรกันนะ ถึงทำให้ก้อยเป็นแบบนี้ โป้งรู้สึกเป็นห่วง จึงเดินเข้าไปถามก้อยว่าเป็นอะไร ก้อยบอกว่ารู้สึกแสบตาจังเลย อาจจะเกิดจากโดนน้ำไม่สะอาด ตาจึงแดง โป้งจึงชวนก้อยกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน โป้งรีบไปค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ แล้วเปิดโปรแกรมค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า ตาแดง เมื่อค้นหาเสร็จแล้ว โป้งไม่รอช้า โป้งให้อิ่มไปช่วยซื้อของที่ตลาด มาตามรายละเอียดที่ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต อิ่มจึงได้รีบไปซื้อของตามที่โป้งสั่ง จากนั้นกลับมาพร้อมกับสิ่งของมากมาย เรามาดูกันซิว่า อิ่มซื้ออะไรมาบ้าง มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ปลาร้า เป็นส่วนประกอบของอะไรกันนะ เป็นส่วนประกอบของน้ำพริกตาแดงนั่นเองครับ ไม่ใช่ครับโป้ง นี่มันสูตรน้ำพริกตาแดง ไม่ใช่วิธีรักษาโรคตาแดงครับ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เราควรค้นหาข้อมูลด้วยการระบุคำสำคัญที่ชัดเจนและเจาะจง จะทำให้ผลลัพธ์ตรงกับความต้องการของเรา ครูขอยกตัวอย่างนะครับ โป้งอาจจะต้องระบุคำสำคัญว่า โรคตาแดง หรือคนตาแดง หรืออาการตาแดง แบบนี้ดีไหมครับนักเรียน อ้าว ทำไมโป้งไปแลบลิ้นใส่ก้อยซะอย่างนั้นล่ะ อ๋อ โป้งไปค้นหาข้อมูลอีกครั้ง ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าต้องแลบลิ้นใส่คนที่ตาแดงนั่นเองครับ บนอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียน จะมีข้อมูลที่เชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้ เราต้องรู้จักประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยต้องดูจากองค์ประกอบต่างๆ นักเรียนสงสัยไหมครับ ว่าเราต้องดูได้จากอะไรบ้างนะ จุดที่เราควรพิจารณานะครับ เช่น URL ชื่อผู้เขียน วันที่เผยแพร่ข้อมูล หรือว่าแหล่งที่มานะครับ แต่ว่านักเรียนรู้หรือเปล่าครับ ว่า URL คืออะไร เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะครับ URL หมายถึง ที่อยู่ของเว็บเพจ ภาพ เสียง และไฟล์อื่นๆบนอินเทอร์เน็ต URL จะบอกถึงหน่วยงานที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ เช่น .ac.th หรือ .edu ก็คือหน่วยงานทางด้านการศึกษา .or.th หรือว่า .org หน่วยงานไม่หวังผลกำไร ส่วน .com ก็จะเป็นหน่วยงานเอกชน หรือกลุ่มธุรกิจต่างๆนั่นเองครับ เรามาประเมินความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นี้กันนะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ ใช่แล้วนะครับ จุดแรกก็คือ URL ซึ่ง URL นี้คือ .ac.th แล้วนักเรียนจำได้ไหมครับว่า .ac.th นี่มาจากอะไร เก่งมากครับ ก็คือมาจากสถาบันการศึกษา หรือโรงเรียน มหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์นี้มาจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ มีอะไรอีกครับนักเรียนที่ทำให้เว็บไซต์นี้น่าเชื่อถือมากขึ้นอีก ถูกต้องนะครับ ยังมีชื่อผู้แต่งและรายละเอียดของผู้เขียนที่น่าเชื่อถือได้ด้วย ก็คือ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงละอองศรี อัญชนียสกุล มีจุดสังเกตอื่นอีกไหมครับ ที่บอกได้ว่าเว็บไซต์นี้น่าเชื่อถือ สังเกตได้ดีมากนะครับนักเรียน ยังมีวันที่เผยแพร่และเวลาที่ชัดเจนใช่ไหมครับ นอกจากนี้เราควรจะค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลายๆแหล่ง จะทำให้เราได้มีข้อมูลที่มาเทียบเคียงกันและน่าเชื่อถือมากขึ้น อย่างเว็บไซต์นี้ ผู้เขียนมีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลจากหลายๆแหล่งที่น่าเชื่อถือ ก็จะทำให้ข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นครับ แต่อยู่ๆทำไมโทรศัพท์ของคุณพ่อก็มีข้อความเข้าประมาณ10ข้อความกันนะ แล้วคนที่ส่งมารู้เบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อได้อย่างไร นักเรียนครับ โป้งเพิ่งนึกถึงขึ้นได้ว่าตอนที่ไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับน้ำพริกตาแดง เขาให้กรอกชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรไว้ด้วย ทำให้มีคนส่งข้อความเข้ามาจำนวนมาก ฉะนั้นเวลาเราเจอข้อความให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เราต้องระมัดระวัง เราไม่ควรกรอกข้อมูลต่างๆให้ผู้อื่นทราบนะครับ เพราะอาจจะมีผู้ส่งข้อมูลมารบกวน หรือมีผู้ประสงค์ไม่ดีกับเราก็ได้นะครับ นอกจากเราจะค้นพบข้อมูลผ่านโปรแกรมค้นหาแล้ว เรายังสามารถค้นหาด้วยเสียงก็ได้นะครับ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือบอกว่า ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพต้องไปปรึกษาแพทย์ ดังนั้นโป้งจึงกำลังใช้การค้นหาด้วยเสียง ให้บอกเส้นทางการเดินทางไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนั่นเองครับ ในที่สุดก้อยก็มาถึงโรงพยาบาล คุณหมอช่วยรักษาและให้ยาหยอดตา เพียงสัปดาห์เดียวก็หายครับ เห็นไหมครับนักเรียน ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ มาปรึกษาแพทย์จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เกร็ดน่ารู้กันนะครับ การใช้โปรแกรมค้นหา นอกจากจะสามารถสืบค้นข้อมูลคำค้นในภาษาต่างๆแล้ว ยังสามารถสืบค้นด้วยรูปภาพหรือเสียงอีกด้วย ซึ่งผลลัพธ์การค้นหาอาจจะแตกต่างกันไปตามประวัติการใช้งาน หรือตำแหน่งที่อยู่ของผู้ใช้แต่ละคน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราชมเนื้อหาคลิปวิดีโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ลงในสมุด ข้อที่1นะคะตำแหน่งชื่อเรียกของเว็บไซต์ที่ต้องระบุทุกครั้งที่ต้องการเปิดเว็บไซต์เรียกว่าอะไร ข้อที่ 2 การใช้คำค้นอย่างไรจึงทำให้ได้ข้อมูลที่รวดเร็วและตรงตามความต้องการ ข้อที่ 3 จงบอกขั้นตอนการค้นหาข้อมูลจากโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็คือ www.google.co.th นั่นเองนะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆทำลงไปในสมุดเล่มสีฟ้านะคะ ตามรูปแบบที่คุณครูแนบมาในรูปภาพนี้นะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ เขียนวันเดือนปีให้เรียบร้อยนะคะ ตามรูปแบบที่คุณครูเขียนมานี้นะคะ แล้วเขียนคำว่าแบบฝึกหัดลงตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนคำสั่งชิดเส้นสีแดงนะคะ จำนวนเลขก็คือจำนวนเลขข้อให้เด็กๆนำไว้ข้างนอกเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์ เขียนโจทย์เสร็จปุ๊บก็เขียนต่ออบตให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นกั้นข้อค่ะ เด็กขีดเส้นกั้นข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถขึ้นข้อ 2 ได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้ถ่าย รูปภาพสมุดที่เด็กๆทำนะคะ ส่งลงมาในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณในกลุ่มไลน์ส่งงานครบทุกวิชานะคะ ให้เด็กๆเลือกอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพลงไปนะคะ ถ้าเด็กๆอัปโหลดรูปภาพลงไปในแชทเลย โดยไม่ได้อัปโหลดในอัลบั้ม คุณครูอาจจะมองไม่เห็นอาจจะทำให้คะแนนของเด็กๆตกหล่นได้นะคะ เพราะฉะนั้น การส่งงานจะต้องอัปโหลดรูปภาพในอัลบั้มนะคะ ถ้าเราอัปโหลดลงไปในแชทอาจจะมีนักเรียนคนอื่นๆ อัปโหลดรูปภาพลงไปในอัลบั้มเยอะก็เลยอาจจะไม่สามารถทำให้ครูมองเห็นแชทได้นะคะ ทางที่ดีขอให้เด็กๆอัปโหลดรูปภาพลงไปในอัลบั้มวิชานะคะ คุณครู หวังว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ